สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เฝ้าค้นหากัลยาณมิตรที่ดีที่สุดคือใคร คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของชีวิตเราค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมช่องเสมอมานะคะ หากท่านไหนอยากให้กำลังใจช่อง ให้ทำคลิปอย่างนี้ต่อไป สามารถร่วมกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ คำว่ากัลยาณมิตรนะคะ อยู่กับโลกต้องรู้จักเลือกคบคน ถ้าเราไม่รู้จักเลือกคบคน เราจะไม่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อย่างการอยู่ในโลกต้องทำมาหากิน คนจะทำมาหากินแล้วรวยขึ้นมาได้ มีอยู่ข้อหนึ่งคือกัลยาณมิตร ต้องคบกัลยาณมิตร คบคนบางคนแล้วหายนะ เพราะอย่างนั้นจึงต้องรู้จักเลือก ในทางธรรมะก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องรู้จักเลือก ไม่ใช่รวมกลุ่มกันใหญ่ๆ เราไม่ใช่ฝูงปลาว่ายตามกันไป และเราก็ไม่ใช่ฝูงนกบินตามกันไป เราเป็นคน มีสติมีปัญญาอยู่ ต้องรู้ว่าเราคบกับใครแล้วกุศลเจริญ อกุศลลดลง เราก็คบกับคนชนิดนั้น ถ้าเราคบคนไหนอกุศลเกิดขึ้น กุศลหายไป เราก็ไม่เอา พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เราคบคนทุกคนเท่าๆกัน ท่านให้เราคบบัณฑิต ไม่ให้คบคนพาล มันจะเสียหายทั้งทางโลกและทางธรรม แต่มันเป็นคนละเรื่องกับความเมตตา เราภาวนาไป ความเมตตากรุณามีให้ทุกคน แต่การจะคบไม่คบทุกคน บางคนเมตตากรุณาแล้วมีโทษมาก ใจเราเมตตา แต่เราไม่ยุ่งกับเขา เพราะฉะนั้นการรู้จักเลือกคบคน เลือกคบกัลยาณมิตร เป็นทางเดินที่ดี เป็นเบื้องต้นของอริยมรรค พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่า แสงเงินแสงทองตอนเช้าๆ เป็นเครื่องหมายแรกว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น กัลยาณมิตรก็เป็นเครื่องหมายแรกของอริยมรรค เป็นสัญญาณ ภาษาโบราณบอกว่าเป็นเครื่องหมายแรก ที่จริงก็เป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าอริยมรรคจะเกิดขึ้น เราเดินอยู่ในเส้นทางที่มีกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นในโลกก็ต้องรู้จักเลือกคบ กัลยาณมิตรที่ดีที่สุดคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร ทีนี้ท่านนิพพานไปแล้ว ใครจะเป็นกัลยาณมิตรของเรา เราจะมาเลือกเอาเองว่า คนนั้นเป็นกัลยาณมิตร คนนี้เป็นกัลยาณมิตร เลือกยาก เราไม่มีภูมิปัญญาที่จะเลือก ก็พวกกัลยาณมิตรใช่ไหม ชวนกันทำบุญอะไรวุ่นวาย เมื่อพระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพาน ท่านมอบหมายให้ว่า ธรรมวินัยให้เป็นศาสดาของท่าน ท่านเป็นกัลยาณมิตรของเรา เพราะอย่างนั้นธรรมวินัยจะมาแทนที่กัลยาณมิตร เรียนหลักธรรมะให้รู้เรื่อง ใช้ความสังเกตตัวเองให้มาก พึ่งคนอื่นให้น้อย โอกาสพลาดมันก็จะน้อยลง สิ่งที่ธรรมะพยายามสอนเรา หลักของธรรมะ วินัยของฆราวาส ถือศีลให้ดีๆ ถ้าเป็นพระก็ต้องมีพระวินัยอื่นๆอีกร้อยกว่าข้อ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด มันจะมีแต่ชื่อ พระวินัยบางข้อมันไม่มีแล้ว อย่างวินัยเรื่องพระจะปฏิบัติกับภิกษุณีอะไรอย่างนี้ ไม่มีภิกษุณีจะให้ปฏิบัติแล้ว หรือเรื่องเครื่องปูนั่งอย่างหนึ่งเรียกสันถัต หล่อมาจากไขมันอะไรอย่างนี้ ซึ่งเมืองไทยไม่มีใช้ แต่เรายังท่องปาติโมกข์ท่องอะไรยังมีอยู่ แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ได้มีแล้ว ธรรมวินัยจะเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า จะมาใช้แทนกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนั้นเราแยกยากว่าใครเป็นหรือไม่เป็น ถ้าภาวนาถูกหลักถูกเกณฑ์ เข้าใจธรรมะเป็นลำดับลำดับไป มันก็พอมองออก แต่ถ้าไม่สนใจ ไม่เฉลียวใจ ก็ไม่ไปมองคนอื่น ก็มองไม่ออก ฉะนั้นเราเรียนธรรมะ แล้วก็พยายามพึ่งตัวเองให้มากที่สุด ในยุคที่เราไม่สามารถชี้ขาดได้ว่า ใครคือกัลยาณมิตร จะให้ใครชี้ให้ เชื่อได้ยังไงว่าชี้ถูก เมื่อก่อนมีพระพุทธเจ้าท่านชี้ได้ พระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระอานนท์อย่างนี้ เป็นกัลยาณมิตร ท่านชี้ได้ อย่างเทวทัต ท่านก็ชี้ว่าเป็นบาปมิตร มิตรที่พาบาป พาไปทำบาปนั่นเอง เอาละค่ะ และนี่ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลของคำว่ากัลยาณมิตรที่ดีที่สุดนั้นคือใครนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ